ยังยขอยดีไปกล้วโอดังๆขอให้หวยในวันพรุ่งนี้นั้ได้เโอ้โอ้โอ้้อยู่แดนี่ตอนนี้ขอยลขยับนิดเดียนะในช่วงนี้ขยับลทรัซ้าย Hello，班长。